พ่อโจรป่า รู้ว่าคออ่อนยังจะฝืนอีก
ซอง พี่มีอะไรจะบอก
ว่าไง อืมพี่เจ
ก็พี่อยากบอกพี่ชอบซองอ่ะ
ซองรู้แล้ว วันนี้พี่บอกซองเป็นร้อยรอบแล้ว
ว่าพี่ชอบซอง
อะไรนะ
พี่ชอบซอง
ไม่ได้ยินอ่ะ ฮะ ไม่ได้ยินอ่ะ
พี่ชอบซองไง อืม
ฮะ
พี่ชอบซองไง
ซองชอบพี่นะ
อะไรนะ
<laughs> ซองก็ชอบพี่เหมือนกัน
อืมโอ้ย อืม